สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลาก็มาส่งมอบรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับ ลูกค้าแฟนเพจของเรานะดูนี่เบิ่งเอานะครับ ถือเงินสดมาจบให้เราอีกเช่นเคยนะ คันที่ลูกค้ามารับตัววันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner สี่ ประตูยกสูงโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าปี สองพันสิบ นะครับ ราคาเบาๆ ลูกค้าแฟนเพจเดินทางมาจากอุดรธานีนะครับ จบเงินสดให้เรานี่ก็รับรถรับเล่มกลับบ้านเลยนะ ตอนนี้นะครับกำลังเตรียมตัวนะครับ ออกเดินทางรอฤกษ์งามยามดีอยู่ งามอีหลีเด้คันนี้นะครับ งามคักงามแน่อีพ่ออีแม่ข่อยนี่ไหมปาโท <laughs> นะครับ ลูกค้าเดินทางมาถึงปุ๊บจบเงินสดปั๊บเลยนะครับนี่ไม่พูดเยอะนะครับ คนซื้อจริงไม่พูดเยอะขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับนี่นะครับ <laughs> ได้รถสวยๆไปใช้งานนะคันนี้คุ้มมากจริงๆนะครับรถบ้านแท้เลยน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับเลยคันนี้นะครับ สวยมากนะ ราคา สองแสน กว่าบาทนะครับ ได้วีโก้สี่ประตูยกสูงโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo ด้วยนะคันนี้นะครับ เครื่อง วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ ได้สีดำนะ สวยมากจริงๆนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ลูกค้าของเรานะ เดินทางมาจากทุกสารทิศนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็เดินทางมาซื้อรถกับเรานะครับนี่นะกำลังรอฤกษ์งามยามดีนะครับ รอออกตัวเดินทางมุ่งหน้าสู่อุดรธานีผลแล้ว <laughs> อ่านี่นะครับกำลังจะออกตัวไปแล้วนะครับ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับ วันนี้นะ เออ ซื้อขายกันแบบนี้นะครับ ลูกค้าของเรานี่ดูได้เลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เข้ามาเยี่ยมมาชมได้ที่เต็นท์ของเรานะครับ อ่า วันนี้นะ เราก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ พาดูพาชมบรรยากาศของเราการซื้อขายนะครับ รถของเราที่เต็นท์นะนี่นะครับ ได้รถสวยราคาถูกแน่นอนนะครับแหมรับประกันการันตีเลยคันนี้นะ คุ้มค่านะครับ ลูกค้าบอกแถวบ้านไม่มีนะครับ แถวบ้านไม่มีเลยราคานี้นะครับ หาไม่มีเลยนะ ก็เดินทางมาซื้อรถกับเราที่ขอนแก่นนะครับ ไปครับผม
กลับบ้านก่อนนะครับกลับบ้านก่อนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยครับผมนี่ออกตัวไปแล้วนะครับ ไป โชคหมานครับโชคหมานเด้อคำคำคุณคุณครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ไป ขอบคุณมากครับผม นี่นะครับ ดากแมบแมบไปอีกแล้วเพื่อนนะนะครับ <laughs> วีโก้คันงามนะครับผุนแม้มุ่งหน้าสู่เมืองอุดรธานีนะครับอ่ะนี่เรียบร้อยนะครับ ออกตัวไปแล้วนะครับ ก็นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการรถยนต์มือสองราคาถูกคุณภาพดีนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะที่เบอร์โทรขอบคุณมากครับ <laughs> นะครับฝากเบอร์โทรไปด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ